ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีอุปนิสัยที่ดี ฉันมีอารมณ์ที่ดี ฉันมีคำพูดที่ดี ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีการกระทำที่ดี ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสมหวัง ฉันมีความร่ำรวย ฉันมีทัศนคติที่ดีสำหรับทุกอย่าง ฉันมีความสมหวังในทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ